สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 141 ถ้าเราส่งประกันสังคมมาแล้ว 20 ปี แต่ปีที่ 21 ย้ายที่ทำงาน แล้วก็มีวงเล็บนะครับ แต่ไม่ได้ขาดส่งเงินสมทบ จะมีผลต่อเงินบำนาญชราภาพหรือเปล่านะครับ นั่นน่าจะหมายถึงว่าคุณออกงานจากที่เก่าแล้วก็ไปเข้าที่ใหม่เลย แบบไม่มีเดือนไหนที่เว้นเลยนะครับ คือถ้าถามว่าจะมีผลต่อเงินบำนาญไหม ถ้ามีผลเนี่ยมันจะมีผล2แบบครับ คือผลที่ดีกับผลที่ไม่ดี หรือบางทีอาจจะไม่มีผลเลย เอาแบบไม่มีผลก่อนนะครับ ถ้าหากว่าคุณบอกว่าส่งมา 20 ปี แล้วปี 21 เนี่ยย้ายงานใหม่ แต่ปีที่ 21 เนี่ยคุณทำไม่เต็ม 12 เดือนนะครับ แล้วฐานค่าจ้างก่อนหน้านั้นไม่เคยน้อยกว่า 15,000 บาทเลย แล้วก็มาที่ใหม่เนี่ยที่บอกว่าเป็นปีที่ 21 เนี่ยก็ไม่ได้น้อยกว่า 15,000 บาท แล้วทำไม่ถึง 12 เดือน มันก็จะกลายเป็น 20 ปีกับอาจจะ 5-6 เดือน 20 ปี เต็มที่ก็ 20 ปี 11 เดือนประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่มีผลอะไรต่อบำนาญเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะออกจากที่เก่าแล้วคุณหยุด แล้วไม่ได้ไปต่อที่ใหม่อีกที่ไม่ถึง 12 เดือนเนี่ยแล้วไปรับบำนาญ มันก็จะได้บำนาญเท่ากันนะครับ แต่ถ้าหากว่า 20 ปีแล้วมาปีที่ 21 เนี่ยก็เต็มปี แล้วฐานค่าจ้างไม่ได้แตกต่างกัน คือทั้งสองที่ก็ไม่ได้น้อยกว่า 15,000 บาท จะมีผลดีครับ คือบำนาญจะได้เพิ่มขึ้นอีก 1.5% เพราะว่าการส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือนทุกๆ 12 เดือนจะได้เพิ่ม 1.5% นะครับ แต่ถ้าหากว่าที่ใหม่เนี่ยฐานค่าจ้างของคุณเกิดลดลงที่เก่ามากกว่า 15,000 แต่ที่ใหม่กลับเป็น 10,000 บาทอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีผลทำให้ฐานค่าจ้างเฉลี่ยใน 60 เดือนสุดท้ายของคุณนั้นไม่ได้เป็น 15,000 อีกต่อไป มันจะถูก 10,000 หรือที่น้อยกว่า 15,000 นั้นเข้าไปร่วมเฉลี่ยนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นตามที่ผมบอกก็คือถ้าที่ใหม่เนี่ยเกินจากที่เก่ามา 12 เดือนนะครับ ทุกๆ 12 เดือนจะเพิ่มขึ้น 1.5 อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูที่ฐานค่าจ้างนะครับ ถ้าฐานค่าจ้างแตกต่างกันที่ใหม่น้อยกว่า ก็จะมีผลเสียในเรื่องที่ว่าฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณ มันจะไม่ได้เยอะเท่ากับการที่คุณหยุดอยู่กับที่เก่าแล้วก็ไม่ได้ทำงานต่อนะครับ แต่คราวนี้ถ้าที่เก่าฐานค่าจ้างน้อย แต่ที่ใหม่ฐานค่าจ้างเยอะ มันก็ยิ่งจะมีผลดี 2 อย่างนะครับ ดีอย่างแรกก็คือว่า เกิน 12 เดือนเปอร์เซ็นต์เพิ่ม 1.5 ดีอย่างที่ 2 คือฐานค่าจ้างใหม่เยอะกว่าของเก่า ของที่มันเยอะกว่าเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าไปเป็นค่าเฉลี่ยและทำให้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นและถ้าเป็นที่ใหม่ไปถึง 60 เดือนและที่ใหม่เนี่ยฐานค่าจ้างเยอะกว่าที่เก่า คุณก็ จะได้บำนาญโดยใช้ฐานค่าจ้างจากที่ใหม่ล้วนๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าฐานค่าจ้างของคุณนั้นเป็นเท่าไหร่นะครับจะเท่ากันไหม2ที่ที่ไหนน้อยกว่าที่ไหนเยอะกว่านะครับก็จะมีผลแตกต่างกันนะครับดังนั้นสรุปนะครับมันอาจจะไม่มีผลเลยก็ได้ถ้าหากว่าคุณไปทำที่ใหม่แล้วที่ใหม่กับที่เก่าฐานค่าจ้างเท่ากันแต่ทำที่ใหม่ไม่ถึง12เดือนนะครับหรือ มันอาจจะมีผลไม่ดีถ้าที่ใหม่ฐานค่าจ้างน้อยแล้วคุณทำไม่ถึง12เดือนเนี่ยไม่ดีแน่ๆเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เพิ่มแล้วฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายก็ยังลดลงนะครับแต่ถ้าที่ใหม่ทำเกิน12เดือนแต่ที่ใหม่ฐานค่าจ้างลดลงมันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีดีก็คือเปอร์เซ็นต์เพิ่มที่ไม่ดีก็คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายลดลงและถ้าที่ใหม่ฐานค่าจ้างเยอะกว่าที่เก่า มีผลดีอย่างแน่นอนคือฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายของคุณมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นและถ้าทำที่ใหม่เกิน12เดือนด้วยเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 1.5 แน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ